สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ณ บัดนี้ เรา คนเสื้อแดง ได้หลอมรวมกับประชาชนไทยทั้งประเทศ ในฐานะพลังของฝ่ายประชาธิปไตย นะคะ ในฐานะพลังของฝ่ายประชาธิปไตยที่จะต่อสู้ กับพลังอนุรักษ์นิยม เพื่อที่จะให้ประเทศนี้ก้าวไปข้างหน้าให้ได้ เราก็หวังว่าปีใหม่นี้ประชาชนไทยทุกท่านและผู้รักประชาธิปไตยและรักความยุติธรรมทุกท่าน จะ ประสบความสุขความสำเร็จในสิ่งที่คิดที่หวังทุกประการค่ะ และขอให้ รักษาสุขภาพ ให้มีสุขภาพดีเพราะในการต่อสู้นั้นเราต้องการทั้งสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตที่ดีด้วยค่ะ สถานการณ์ในช่วงปีใหม่ ก็เป็นการ ความพยายามของกลุ่มอนุรักษ์นิยม <coughs> ที่จะ พยายามต่อยอดเหตุการณ์จากพรบ นิรโทษกรรมเพื่อนำมาสู่เป้าหมาย ที่ต้องการไม่ใช่แต่เพียงคำว่าโค่นล้มระบอบทักษิณ ในความเป็นจริงนั้นคือเขาต้องการโค่นล้มระบอบประชาธิปไตยทั้งหมดค่ะ นี่คือเนื้อแท้ และธาตุแท้ของปรากฏการณ์ที่แสดงออกทุกวันนี้ เพราะว่าถ้าเพียงแต่ เขาต้องการที่จะ จัดการกับรัฐบาลนี้ หรือต้องการที่จัดการกับอำนาจนิติบัญญัติสภาก็ถูกยุบไปแล้วพรบก็ถูกถอนไปแล้ว นั่นก็แปลว่าในระบอบประชาธิปไตยอยู่ระหว่างการรอที่จะได้รัฐบาลใหม่ และได้รัฐสภาใหม่ แต่การปฏิเสธของพรรคประชาธิปัตย์และการปฏิเสธของกปปส. ที่จะยุติการชุมนุม กลับตรงข้ามต้องการยกระดับการชุมนุมและก้าวขยับ ทั้งที่เขาควรจะยุติได้แล้ว ก้าวไป สู่การหลอกลวงด้วยคำว่าปฏิรูปประเทศไทย ก่อนการเลือกตั้ง ความหมายคือต้องการให้รัฐบาลนี้ลาออกตัวเองต้องการ รัฐาธิปัตย์คืออำนาจ ในการที่จะได้รัฐบาล ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง อำนาจที่จะได้สภาผู้แทนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่ทั้งหมดจะถูกแต่งตั้งโดยระบอบสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะฉะนั้น นี่แสดงให้เห็นว่า เป็นการก้าว สำคัญ ของเครือข่ายระบอบอำมาตย์ที่นำโดยคณะกปปส.ที่นำโดยสุเทพเทือกสุบรรณและคณะ เพื่อที่จะ ผลักประเทศนี้ให้ถอยหลัง ไม่ใช่เข้าคลองแต่ให้ลงทะเลไปเลย นั่นก็คือ ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยอีกต่อไป เพราะถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงระบอบ นะเปลี่ยนแปลงในคันลองของระบอบประชาธิปไตยข้อเรียกร้องทั้งหมดนี้เป็นไปไม่ได้ และโดยเฉพาะที่สำคัญการกล่าวอ้างปฏิรูปประเทศไทย และปฏิรูปอย่าง คนดีแต่เริ่มต้น ด้วยการเผด็จการจะปิด ประเทศไทยปิดกรุงเทพไม่ให้คน ออกเดินทางหรือไปที่ไหนที่ไหนนี่เขาเรียกว่าปฏิรูปได้อย่างไรอันนี้มันเผด็จการของคนกลุ่มน้อยที่กระทำต่อคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครแท้ๆค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเอ่ยอ้างคำว่าปฏิรูปเพราะปฏิรูปนั้นเป็นการทำให้ดีขึ้น และเป็นการทำในระบบ และเป็นการทำในระบอบประชาธิปไตย แต่สิ่งที่เขาทำขณะนี้ไม่สามารถเรียกว่าเป็นการปฏิรูปได้ เป็นการทำให้ประเทศถอยหลัง หันหลังให้กับระบอบประชาธิปไตยและ ไม่นำพากับกฎหมาย กติกาใดๆเป็นการต่อสู้นอกระบบและบิดเบือนทำลายประเทศนี้ดังจะเห็นได้จากการที่พยายามยุยงส่งเสริม ให้มีการขัดขวางการเลือกตั้ง ทั้งที่การขัดขวางการเลือกตั้งนั้น เป็นการ <coughs> ผิดกฎหมายอย่างชัดเจน นะ การขัดขวางการเลือกตั้ง มีโทษจำคุกถึง2 ปี แต่ว่า กกต.และรวมทั้งกปปส.พวกนี้ไม่มีการพูดถึง ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง บทกำหนดโทษมาตรา 43 ผู้ใดขัดขวางการปฏิบัติงานของคณะกรรมการการเลือกตั้ง กรรมการเลือกตั้ง คณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดอนุกรรมการในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ ต้องระวังโทษจำคุกอันนี้ในชั้นต้นนะฮะแค่ขัดขวาง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าการขัดขวางการปฏิบัติงานตามวรรคหนึ่ง ได้กระทำโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับกกต.ได้ทำตามนี้หรือเปล่า เพราะนี่เป็นโทษ สำหรับ8 จังหวัดที่มีความพยายามขัดขวางข่มขู่จนกระทั่งทำไม่สำเร็จแต่กกต.กลับพูดไปในลักษณะที่ว่า กกต.อันนี้ขอเลี้ยวมากกต.สักหน่อยนะคะ กกต.กลับพูดว่า มีการย้ายที่เช่นจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปอยู่ที่ค่ายตชด.เป็นการที่ไม่ ให้สิทธิเท่าเทียมกันสำหรับผู้สมัครอื่นๆที่ไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นกกต.ประเทศไทยขณะนี้นะคนไทยไม่ได้กินแกลบหรือกินหญ้านะคะ ท่านไม่ต้องย้ำมากเขาก็รู้ว่าจุดยืนท่านอยู่ที่ไหน จุดยืนท่านอยู่กับฝ่ายไหนเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดบ่อยๆขณะนี้ประชาชนทั้งประเทศเขารู้แล้วนะคะ ว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่ ดังนั้นใครก็ตามที่บอกว่าตัวเองเป็นกลางในฐานะที่ไม่สังกัดพรรคการเมืองขอบอกให้รู้ว่า คำว่าเป็นกลางนั้นเขาดูที่การปฏิบัติไม่ใช่อยู่ที่ป้ายเพราะฉะนั้นใครที่อ้างวาทกรรมเป็นกลางนั้น ในการปฏิบัติมันชัดเจนว่าเลือกข้างแน่นอนซึ่งท่านทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ท่านจะมีโทษผิดซึ่งประชาชนทั้งหลายก็ดูอยู่นะว่าจะมีการฟ้องร้องอย่างไร กลับมาถึง สถานการณ์ปัจจุบันนะในสถานการณ์ปัจจุบันการอ้างการ ปิด กรุงเทพมหานคร ซึ่ง กรุงเทพมหานครมีประชาชนประมาณ13 ล้านคน แล้วโดยเฉพาะคนที่จะต้องเดินทางทั้งในฐานะลูกจ้างผู้ทำงานและนักเรียน ต้องใช้การเดินทางทั้งหมดเนี่ยจาก Facebook ของ ท่านชัชชาติรัฐมนตรีคมนาคมว่าต้องใช้ถึง17 ล้านเที่ยวค่ะ แน่นอนว่าผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งและพรรคประชาธิปัตย์อาจจะเป็นชนชั้นกลางที่ไม่เดือดร้อนก็ได้ นะแต่ว่าสิ่งที่ทำครั้งนี้เนี่ย มันมากเกินไป มันมากเกินไปรวมทั้งการยุยง ให้มีการขัดขวาง การเลือกตั้งการรับสมัครการเลือกตั้ง ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า พรรคประชาธิปัตย์ขณะนี้ โดยเฉพาะกปปส.กำลังทำตัวเป็นกองหน้าของเครือข่ายระบอบอำมาตย์ ซึ่งจะต้องมีผู้สนับสนุนตามมาเพื่อให้งานทั้งหลายบรรลุ แต่กองหน้าของเครือข่ายอำมาตย์ นั่นก็คือเป็นกำลังฝ่ายที่ปฏิกิริยาขัดขวางการก้าวหน้าของประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นในฐานะของฝ่ายประชาชน เราต้องการจะบอกว่า เรายินดีให้เครือข่ายอำมาตย์และความคิดอนุรักษ์นิยม ได้มีตัวตนได้มีพื้นที่ในประเทศนี้ แต่ต้องเป็นตัวตนและพื้นที่ในระบบ กฎหมาย รัฐธรรมนูญ และในระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่ท่านแสดงตัวตน และการต่อสู้แบบนอกระบบ และไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเนื้อแท้ของ คนกลุ่มเหล่านี้ ก็ต้องการที่จะฉีกรัฐธรรมนูญใหม่แล้วเขียนรัฐธรรมนูญและกติกาใหม่เพื่อให้ตัวเองได้อำนาจตลอดไปไม่แยแสอำนาจประชาชนแม้แต่น้อยค่ะ เพราะนั้นเนื้อแท้ก็คืออย่างนี้ คุณเขียนรัฐธรรมนูญ 40 มันก็เป็นรัฐธรรมนูญอำมาตย์แต่อย่างน้อยก็ก้าวหน้ากว่ายุคเผด็จการคุณไม่พอใจเพราะว่า มีความคาดผิด ที่เกิดพรรคการเมืองใหม่ที่มีกำลังกล้าแข็ง ไม่พอคุณเขียนรัฐธรรมนูญ 50 มาบัดนี้ ก็ไม่พอใจเพราะว่าการเลือกตั้งและกติกาของรัฐธรรมนูญ 50 ที่มาจากคณะรัฐประหารนั้นก็ทำให้พรรค อนุรักษ์นิยมก็แพ้ทุกทีเช่นกัน เพราะฉะนั้น การดำเนินการโดยใช้มวลชนของตัวเองเพื่อออกมาด่านหน้าในการต่อสู้แต่ปลุกระดมโดยไม่รับผิดชอบประเทศไทย นี่จะเป็นหายนะครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยเพราะมีคนบ้าคนเห็นแก่ตัวคนที่ไม่รับผิดชอบมานำพาการต่อสู้ของพวกอนุรักษ์นิยมแบบนายสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะฉะนั้นภาระหน้าที่ของประชาชนทั้งประเทศต้องหยุดยั้งความบ้าคลั่ง ของคนเหล่านี้ที่จะทำให้ประเทศหายนะ เราจึงขอร้องต่อ ทุกส่วนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือทหาร เราหวังว่าท่านคงจะเรียนรู้ ว่าที่แล้วมาการทำรัฐประหารนั้น ไม่ได้เกิดผลดีกับประเทศและไม่ได้เกิดผลดีกับคณะรัฐประหารแต่อย่างใดท่านจะต้องถูกโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า และก็ถูกประณามในประวัติศาสตร์เราจึงหวังว่าท่านจะเรียนรู้เพราะนั้นเราขอเรียกร้องให้ท่านรักษาความสงบเรียบร้อยทำให้รัฐบาลนี้สามารถอยู่ต่อจนกว่าจะได้มีรัฐบาลใหม่มาจากการเลือกตั้งให้ได้ค่ะ และต้องหยุดยั้งความบ้าคลั่ง ของคณะกบฏเหล่านี้ด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับพี่น้องเรา สำหรับพี่น้องประชาชนไทย เราก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเสื้อแดง ประเดี๋ยวคุณจตุพรก็คงจะพูดรายละเอียดมากขึ้น แต่อาจารย์ธิดาก็อยากจะพูดหลักๆนิดเดียวว่า <coughs> นาทีนี้ มันก็มาถึงจุดสำคัญ เราเตรียมพร้อม อยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องคำนึงก็คือบัดนี้เราได้หลอมรวมกับประชาชนไทยทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของเราต้องหนึ่ง ชอบธรรม ทางการเมือง อันที่สอง ในระบบ ไม่ผิดกฎหมาย และเป็นไปตามครรลองระบอบประชาธิปไตย เพื่อที่จะได้มีประชาชนร่วมส่วนกับเรามากขึ้นรวมทั้งสังคมนานาชาติเพราะฉะนั้นต้องชอบธรรมทางการเมือง และชอบด้วยกฎหมาย นี่เป็นหลักสำคัญในการต่อสู้ของเราในระยะเปลี่ยนผ่านสังคม ซึ่ง เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ ดังนั้นขณะนี้ ต้องยอมรับว่า ฝั่งกปปส.เป็นผู้ กำหนดเกม เขาเป็นผู้กำหนดเกมเราก็ต้องดูเขาตาไม่กระพริบ เพราะฉะนั้น ในส่วนของเราก็คือนอกจากชอบธรรม และชอบด้วยกฎหมาย แล้วจะต้องไม่กลายเป็นเหยื่อ ของเกมที่เขาเป็นผู้กำหนด เราจะต้องเป็นผู้กำหนดเกมของเราเองกำหนดสถานที่ของเราเองและ สถานที่ที่เขาเรียกว่ายุทธภูมิ และต้องเป็นการกำหนด การยุทธการ ท่านนี่เป็นการต่อสู้ของเราเอง นะเพราะนั้น เราก็หวังว่า ในช่วงเวลาอันใกล้นี้ หลายคนก็เป็นห่วง เราก็จะพยายามระมัดระวังที่ไม่ให้ชัยชนะของเราเสียหาย แล้ว ไม่มี การสูญเสีย แล้วต้องทำให้ ยัน สิ่งที่เขารุกเราเนี่ยต้องยันให้อยู่ นั่นก็คือฝ่ายประชาชน ต้องยันการต่อสู้นี้ ไม่ให้ประเทศนี้ถอยหลังเด็ดขาดค่ะขอบคุณค่ะ